เฮ้ยวิวฮัลโหลฮัลโหลฮัลขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเซิร์ฟ a n n นลจินค่ะฟางค่ะเมลิซาค่ะฝนค่ะอ่าพบกับพวกเราแบบนี้นะคะพวกเราก็จะมาเรีแอคชั่นเหมือนเดิมค่ะแต่วันนี้นะคะก็จะเป็นวงที่แบบไม่ใช่เคป๊อปไม่ใช่ทีป๊อป แต่เป็นแต่เป็นโฟวายอ่ะมันมันไม่ใช่วงที่แบบว่าเป็น J-POP แต่ว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นทั้งวงนั่นก็คือวงเอนั่นเองอ่าทุกคนก็ต้องเคยเห็นเพราะว่าแบบว่าแฟชั่นเรื่องอะไรนี้มันต้องมาถ้าเ,เห็นปุ๊บต้องสะดุดตาเลยว่าเฮ้ยเขาต้งแต่งแบบนี้คร <laughs> <c oughs> ั้งแรกคือใน t ิ k t o อกคือขึ้นฟีดมา เห็นอ่น่าจะ m อเพลงชื่อเพลงจำไม่ได้แต่ว่าน่าจะร้องว่าไอ้ world cup คือ kanye เลยนะที่อ่คนที่กลมของ kanye กลมขนกลมผม god of kanye นะได้ทำให้เราแบบยมันสะดุดตาแล้วก็มีเข้าไปดูบ้างก็รอะไรนะคนไทยเรียกว่าน้ะพร้าวโคโค่น่าคือแบบคือเก๋อ่ะเก๋ทุกคนคาแรคเตอร์ทุกคนคือเด่นทุกเลยชอบเคยได้ยินเพลงแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ทำไมวงญี่ปุ่นถึงร้องภาษาอังกฤษทั้งเพลงแต่ว่าวงนี้แบบใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็แบบดังแบบ w o r l d ด้วยหนูก็เลยคิดว่าเป็นงที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะเห็นมาจาก IG ค่ะเป็นแบบแฟชั่นเขาคือแบบมันเลิศมันแบบเหมือนสายแบบเสาวแก้วป่ะบวกกับแบบสายฝ่อแกมันแบบมันจึ้งมันเลิศทำถึงคืดว่าเกินไม่ทํ่ถึงคือทำเกินแฟชั่นอะเกิน จึงยันเล็บอะเล็บเล็บหมดเลยทั้งเล็บทั้งนิ้วทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้เล็นเสเกี่ยดได้จริงๆนะพี่พี่มีความรู้สึกว่าพี่อยากใส่เวลาเวลาเวลาที่เห็นอะพี่อยากใส่แต่ว่าถ้าพี่ยืนคนเดียวเขาน่าจะมองพี่แค่ต่างประเทศแต่ว่าพี่พี่ชื่นชื่นชมนะพี่รู้สึกว่าเสื้อผ้าแล้วก็แฟชั่นอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่ตายตัวเอางี้เดี๋ยวเรานะคะไปดูเพลงใหม่ของน้องกันดีกว่าชื่อว่า something a n t right ค่ะเออ accent เลิโอ้โหเปิเลยเหรอโอ้ยดอยอเหตัวได้โอ้ยันจดร้ยั่นชุดมาสุดเมคอัพดีมาก มีชุดสวยมากเลยนเคยเห็นคนไหนแบออาดูเดินนีโอ้โหันแโกคอนแทคโอหแฟชั่นลอยเลยจ้ะ ดูเล็บดูตรงเล็บมั้ยอันนี้ไม่ใช่เล็บนะอันนี้ตอกอุยโอ้ยว้าวเขาลงทุนมากเลยอะเว้นนะฉันซือของแบบแบบฉันไม่ต้องหยิบเองฉันติดแกมเกินคู้นไม่ช ันีมอันนี้ก็พักใช่ไหมมันมันลิ้นกับเสื้อเขาเป็นลายโโอ้หน่ารักมากปัดแก้มน่ารักมากแบบเจ้าขอ้โอ้อันนี้ชีวิตจริงคือแบบอะพอเปล่าเหมือนในนี้เลยอ่ะมันเอาแล้วน่ะคอนเน่มาใส่ ตาเราเป็นตัวใหญ่ไงโอ้ชุดแบบสวยมสีมันแบบแม่สีมาชอบเว็นมากอะ่ะ <c oughs> ล้ำไงแฟชั่นสุดๆนี่ไงเขาแปงลงร่างเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ยงไง <c oughs> ย่อขยายตัวได้สลามๆา ชัดเลยเมื่อกี้ไข่มดเห็นไหมพี่บอกแล้วว่าแบบแฟชั่นคือกูพูดตรงๆใครใส่ชุดนี้เดินออกมาเมื่อกี้ที่เราเห็นแต่งหน้าแบบนี้แปลไม่มีฮะยงคือต้องยอมให้เขาอะเขามาไม่มีคำไหนนอกจากเออใช่ไหมเหมือนมาจากอนาคตเป็นแฟชั่นในอนาคตเพลงมันเป็นฟิลเหมือนมันจะน่ารักอะแล้วชุดเขามาแบบ อลังการมากอะตอนแรกคิดแล้วว่าชิบหายแหละมันเหมือนจะไม่เข้ากันอะแต่มันพอฟังไปดูไปมันมันเพลินน่ะแล้วมันมันไปด้กันได้อ่ะพี่มองว่าภาพรวมขอีมีนะมันอาจจะไม่ได้เยอะมากพมองว่าทําให้ชากออฟฟิศเฉยๆมันดูพิเศษเออด้วยด้วยความที่ตัวนางด้วยแหละตัวนางเจ็ดคนมันเลยแบบก็ดูแต่ละคนนะคาแรคเตอร์แปลกขนาดไหนนะ มันจะมันจะไม่พิเศษยังไงชอบเมคอัพเขาที่แบบมีความแบบเอาเพชรม็ดใหญ่ๆมาแปะแต่ว่ามันมันแปะเยอะมากแต่มันไม่ได้ดูลกนาฮะมันดูแบบมันดูเก๋ดูติดแกมอือเออหรือว่าลองไหมหนูอยากลองอยู่นะคะอยากลองหรือว่าพี่ลองเองลองติดคนเลยแต่งไม่หมดติดทุกทุกคนเลยค่ะเออพี่แต่งทุกคนเลยแต่งเสร็จแล้วก็ แบที่พี่บอกคือว่ามันเป็นคอนเซปต์เขาคือแบบมนุษย์ต่างดาวเอเรียนอะไรเงี้ยที่แบบมาเยือนโลกทุกคนทุกคนก็จะมีพลังวิเศษไม่รู้ไม่รู้ว่าได้สังเกตไหมก็อยากให้แฟนคลับลงมาคอมเมนต์พูดคุยกันดูว่าเฮ้ยเนี่ยดตกคนอ่ะพลังเขาเกี่ยวกับอะไรเออเอาเทออเอานีดดีกว่าชอบคนแรกที่เปิดมาก็คือบักเลยผีเข้าเลยปักที่นอนอยกนล้ไงเออเขา เ,ออเขาอาจจะเป็นพลังที่แบบว่าอลอยได้เสกของได้หรือเปล่าไม่รู้กลางอากาศเหมือนแบบไอ้ดูหนังเรื่องที่ลอยอย,อยู่นเตียงคอนเจอริ่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นฟิลแบบเขาเก๋เขาเทเขาไม่ได้น่ากลัวอ่าเหมือนแบบพอเปิดมาทําให้เราอยากดูดอยากดูเลยาเอาวเป็นอะไรอ่ะทำไมถึงขบชอบฉากที่เขาอยู่ดีก็ตัวหดลงไปแล้วหนูตกใจแลวตกใจมากเราแบบเฮ้ยหายไปไหนแล้วก็ค่อยๆสูมลงไปว่าอ๋อน้องโหด น้องกลายเป็นแอนแมนแอนเกิลแอนบูแมนน้องปวดรหนูชอบพลังที่เขาแบบอะไรนะคะแบบเขาเดินเดินชอปปิ้งอยู่สวยๆแล้วแบบของเข้าตะกร้าเองของของฮาวิ่งไงต้องเดินก็ได้เดี๋เดินซนซื้อของได้มีบ้างนะพลังเรดินผ่านร้านทองเนี้ยตำรวจมาอ่ะตำรวจมาแล้วกูว่าที่เต้นที่เปิดมาคือเป็นวงที่เอ่อท่าเต้นอ่ะ พูดต,ตรงๆนะเดาไม่เดาไม่ถูกแหละว,ว่าแบบท่าเต้นจะออกมาแนวไหนแล้วก็เป็นวันที่ท่าเต้นไม่เคยง่ายสักเพลงเดียวเั้งแต่เพ้งแต่พี่เต้นเพลงพี่เต้นวงนี้มานะพี่เต้นทุกเพลงเลยไม่มีรูปไม่มีอนไหนง่ายเลยสำหรับพี่แบบว่าทุกๆอย่างแบบจังหวะแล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 ะอะไรต่อให้ต่อให้มันใช้แขนอย่างเดียวเดินอีกอะไรอีกแล้วรู้สึกว่าการโคโลโกราฟของท่าเต้นคือเปลี่ยนโซนแบบกระจายมากเมื่อกี้ที่พี่ดูอะ มาถึงคะแนนดีกว่าที่เราจะให้วง xg วงนี้ซาให้9.5อ่ารู้สึกว่าแบบความคิดเห็นส่วนตัวนะรู้สึกว่า m อเนี้ยชุดเบากว่า m อที่แล้วอ่าใช่ใช่ใชแบบคนที่ไม่เคยฟังเพลงเต็มไม่เคยดู m อแค่เห็นผ่นานๆหนูให้10บเต็มสิค่ะเพราะว่าหนูชอบคอนเซ็ปต์วงชอบมากมันแบบมันเก๋มันไม่มีใครทำตามได้อืแล้วก็เพลงติดหูมาก เอเอเอ,อันนี้เห็นเห็นเห็นด้วยท่อนฮุกคือแบบที่ฟังอันแรกเสร็จปุ๊บพอฟังฮุกสองแล้วร้องได้เลย,เลยนี่ยังร้องอยู่เลยนังรอ <laughs> ไม่เคยติดตามเลยไม่เคยเห็นอะไรแบบเกี่ยวกับเขาเลยนะคะหนูก็ให้สิบเต็มสิบเหมือนก,กันค่ะเพราะว่าหนูให้สิบเต็มสิบเพราะว่าเขาแบบดีเทลจริงๆในทุกรายละเอียดของเขาที่เขาใส่ลงไปอะไรเง <laughs> ี้ยเห็น,หนถึงแบบความพยายามความทุกอย่างที่เขาแบบพยายามที่จะแบบสื่อออกมา <laughs> ถึงแม้จะเป็นดีเทลเล็กๆอะไรเงี้ยเขาก็ใส่ใจ อย่าลุ้นนิเก้าละกันเก้าเต็มสิบเพราะว่าเอ่อจริงๆความรู้สึกว่าด้วยความที่เราพอเราเห็นเขาแบบเวอร์เวอร์เอร์เรเวอมาอย่างเงี้ยแล้วลพออันเนี้ยมันมันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นเออมันก็เลยรู้สึกว่าก็ต้องก็หักไปหนึง่งหนึ่งคะแนนละกันเนาะอ๋อไี่สำคัญจะตกใจเขาจะมีคอนเสิร์ตที่ไทยวันที่สี่สิงหา ซึ่ง <ไว S 1> จริงอ่ะมันหมดกดบัตรไปแล้วเพียก,กดไม่ทันแต่ว่าพี่กําลังหาบัตรอยู่ใครที่มีบัตรนะคะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สอบใครที่แบบว่ามีความคิดเห็นอะไรกับเพลงนี้ mm hmm. เกี่ยวกับอะไรอย่างงี้ทัวงว่า รู้ว่าคอนเซ็ปต์เขาคืออะไรอะไรเงี้ยสามารถพิมพ์เข้ามาเล่าให้เราฟังได้เพราะเราก็อยากรู้เหมือนกันเพราะเราก็เป็นแฟนคลับเหมือนกันอขออนุญ,ญาตนะคะฝากช่องเสิร์ฟด้วยนะคนะอย่าครกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวก,กเราด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนคะ่ะบ๊ายบาย